วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยาลัยชุมชนยะลา ได้ดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัส ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นำโดยนายวิชาพร ชินประพัทธ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา และตัวแทนบุคลากรวิทยาลัยชุมชนยะลา ได้ดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ภายในสำนักงานและนอกอาคารสำนักงาน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับคณาจารย์ บุคลากร และผู้มาติดต่อราชการ นับวันสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ดูจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้น การกลับมาใช้ชีวิตประจำวันแบบ New Normal เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และสำคัญที่สุด คือการได้รับวัคซีน เสริมสร้างเกราะป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งหมดนี้จะเป็นการสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย และเพื่อให้การระบาดของโรคหมดไปในท้ายที่สุด ด้วยความปรารถนาดีจากวิทยาลัยชุมชนยะลา